สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับกระเป๋าคู่กายใบใหม่ของผมใบนี้ครับ Peak Design Outdoor Sling ขนาด 7 ลิตร กระเป๋าที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์กับคนทุกไลฟ์สไตล์ตั้งแต่การใช้ในชีวิตประจำวันไปจนถึงการท่องเที่ยว ได้ทั้งในและก็ต่างประเทศเลยนะฮะ ไม่มีกระเป๋าใบไหนเนี่ยจะเหมาะไปกว่ากระเป๋าใบนี้อีกแล้วนะครับ
กระเป๋า Peak Design Outdoor Sling ขนาด 7 ลิตรใบนี้ เหมาะกับทุกเพศ ทุกวัย ทุกไลฟ์สไตล์ ครอบคลุมทุกการใช้งาน เป็นกระเป๋าสลิงข้าง วัสดุทนทานแข็งแรง เขาว่าซิปเนี่ยใช้ได้ถึง 10 ปี น้ำหนักเบา คล่องตัว จะใช้ในชีวิตประจำวันก็เก๋ แถมมีสไตล์ ไม่เทอะทะ หรือสายทำคอนเทนต์จะพกกล้องสักตัวไปหาไอเดียดีๆในเมือง หรือเที่ยวต่างประเทศ ไปจนถึงสาย adventure ขาลุย ก็ตอบโจทย์หมด มาพร้อมช่องเก็บของภายในอีกถึง 8 ช่อง หยิบง่าย สะดวก จะพกของเยอะแค่ไหนก็ไม่ใช่ปัญหา
เมื่อกี้ก็จบไปนะครับสำหรับการสรุปสั้นๆ ต่อไปเช่จะมารีวิวให้ทุกคนฟังกันนะครับว่าทำไมเช่ถึงชอบกระเป๋าใบนี้มากๆ และในท้ายคลิปนะครับเช่ก็จะมาบอกความรู้สึกความคิดเห็นส่วนตัวหลังจากได้ใช้กระเป๋าใบนี้จริงๆเนี่ยให้ทุกคนฟังกันนะครับว่าเช่ชอบอะไรบ้าง และสุดท้ายนะฮะใครที่จะเหมาะกับกระเป๋าใบนี้ที่สุด ก็อย่าลืมดูกันให้จบนะครับอ้อหากเพื่อนๆสนใจกระเป๋าใบนี้เนี่ยเช่ได้แปะลิงก์เอาไว้ใน description ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับเอาล่ะครับ เรามาพูดถึงเนื้อหาในคลิปนี้กันต่อเลยนะครับ โดยในคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดกัน 3 หัวข้อด้วยกัน หัวข้อแรกนะครับก็คือ overall spec ของกระเป๋า outdoor sling 7 ลิตรใบนี้ครับ หัวข้อที่ 2 ก็คือฟีเจอร์เด่นหรือคุณสมบัติที่เช่ชอบเกี่ยวกับกระเป๋าใบนี้นะ สุดท้ายนะครับเช่ก็จะมาแชร์ความคิดเห็นหลังจากได้ใช้เจ้ากระเป๋าสลิง 7 ลิตรใบนี้ให้ฟังกันครับ เรามาเริ่มหัวข้อแรกกันครับ หัวข้อแรกก็คือ overall spec ของกระเป๋าใบนี้ กระเป๋าใบนี้นะครับด้านนอกเนี่ยมีความยาว 35 เซนติเมตรสูง 22 เซนติเมตรแล้วก็หนา 11 เซนติเมตรครับ ส่วนด้านในนะครับ dimension มันก็จะลดหลั่นมา 0.5 เซนติเมตร ความจุของกระเป๋าใบนี้เนี่ยจุของได้ 7.5 ลิตร ก็ถ้ารวมช่องทุกช่องเนี่ยที่สามารถใส่ของได้เนี่ยกระเป๋าใบนี้เนี่ยก็จะมีช่องเก็บของมากถึง 11 ช่องเลยนะครับ โดย 3 ช่องเนี่ยก็จะเป็น 3 ช่องด้านนอกนะ แล้วด้านในเนี่ยซิปกลางก็จะมีอีก 8 ช่องเล็กครับ มีน้ำหนัก 335 กรัมตามสเปคของทาง Peak Design เขาครับ ถ้าในมุมของสาย outdoor จ๋าๆเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ยไม่ถือว่าเบามากนะ แต่แค่นี้นะครับมันก็เบาที่สุดในบรรดากระเป๋าสลิงในคลาสเดียวกันเทียบกับแบรนด์อื่นแล้วล่ะครับ หัวข้อที่2นะครับก็คือฟีเจอร์เด่น คลิปนี้เชษจะไม่ขอลงรายละเอียดในทุกๆฟีเจอร์ของกระเป๋าใบนี้ เพราะว่ามันมีเยอะมากครับ โดยจะขอหยิบแค่สิ่งที่เชษเนี่ยชอบมากเป็นพิเศษมาพูดคุยกัน คือต้องบอกนะครับว่าแบรนด์ Peak Design เนี่ยเขาขึ้นชื่อมากเลยนะครับ ในเรื่องของการออกแบบสินค้าเนี่ยให้ออกมาใช้งานได้ตอบโจทย์และหลากหลาย คือเวลาเขาออกแบบเขาเนี่ยจะยึดการใช้งานเนี่ยเป็นโจทย์เลยครับ มีการคิดวิเคราะห์ซ้ำแล้วซ้ำอีกกันตั้งแต่การเลือกวัสดุเลยนะ เรียกได้ว่าไม่สนใจต้นทุนเลยก็ว่าได้ครับ ขอแค่ให้สินค้าเนี่ยออกมาดีที่สุดเท่านั้นเองเลย ดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ แบรนด์นี้เนี่ยบอกเลยคุณภาพมาเต็มแน่นอนครับ อย่างแรกเลยนะครับที่ชอบที่สุดแล้วก็ไม่พูดไม่ได้เลยนะ ก็คือว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ยมันสามารถใช้งานได้ครอบคลุมหลากหลายในทุกๆสถานการณ์เลยครับ ในหัวข้อนี้นะก็จะมีรายละเอียดเยอะสักนิดนึง โดยเราจะให้ดูการใช้งานจริงของเราทั้งสองคน ว่าแต่ละคนเนี่ยใช้งานยังไงบ้างทั้งเชษและก็พึ่งเลยนะ
มาเริ่มกันที่ฝ่ายชายก็คือเช่กันก่อนนะครับ เช่จะใช้งานกระเป๋าใบนี้เนี่ยอยู่ 2 โหมดด้วยกัน คือ Daily Use และ Content Creator นะ เช่นการสะพายไปเที่ยว ไปถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์นั่นเองครับ โหมดใช้ในชีวิตประจำวันนะ ก็จะพกของใช้ทั่วๆไปเลย เช่นโทรศัพท์มือถือ กุญแจรถ กุญแจบ้าน หูฟังบลูทูธ กระดาษทิชชู่ กระเป๋าตังค์ และเดี๋ยวนี้เช่ก็จะพกพวกอุปกรณ์ถ่ายทำเล็กๆ ไมค์บลูทูธ ไม้หลอด แบตสำรอง และก็กล้องแอคชั่นเนี่ยติดตัวไว้ตลอดเพื่อทำคอนเทนต์ เพราะเราไม่รู้ว่างานจำเป็นจะเข้าเมื่อไหร่นะฮะ ยาดม สายชาร์จ นี่พกขนาดนี้ยังเหลือพื้นที่ในกระเป๋าไว้ใส่ของเวลาเราซื้อของกินของใช้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆได้อีกนะครับเนี่ย ส่วนโหมดสะพายไปทำคอนเทนต์นะฮะ ก็จะจัดเต็มสักหน่อยนะ ส่วนใหญ่ก็จะพกของใช้ในชีวิตประจำวันติดกระเป๋าอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นพวกกล้อง full frame และก็แอคชั่น แบตสำรอง เมมการ์ด ผ้าคลุมกล้อง external hard disk แล้วก็ขาตั้งกล้อง ซึ่งสายคล้องตรงนี้เนี่ยเราจะใช้รัดของอะไรก็ได้นะครับ ไม่ใช่แค่ขาตั้งกล้องนะ โอ้โห ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะฮะ ว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ยพกของทั้งหมดนี้ได้นะครับเนี่ย
นี่นะครับอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ใช้งานได้ดีนะก็คือตัว2ฮุกด้านล่างตรงนี้เป็นสายรัด2เส้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะรัดอะไรก็ได้นะ อันนี้ยกตัวอย่างว่าเช่นรัดตัวขาตั้งกล้องนะฮะเราก็สามารถที่จะพกขาตั้งกล้อง แล้วก็รวมอยู่กับกระเป๋าใบนี้ใบเดียวพกไปไหนก็ได้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยมันสามารถรัดของอื่นๆก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นขาตั้งกล้องนะครับ อย่างเช่นพวกแจ็คเก็ตนะเวลาเราไปเดินเขาเนี่ยเราก็ต้องพกแจ็คเก็ตใช่ไหมครับแล้วบางครั้งเนี่ยเราต้องเก็บแจ็คเก็ตเราไม่ต้องเก็บแจ็คเก็ตเข้าไปในกระเป๋านะฮะเราสามารถม้วนๆแล้วก็มัดรัดตรงนี้ก็ได้เลยครับสะดวกสบายเพราะว่าเราต้องหยิบแจ็คเก็ตใช้ตลอดเวลานะ
ต่อไปเรามาดูของฝ่ายหญิงกันบ้างนะครับ เขาก็จะใส่ของใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปเหมือนกันนะ แต่ของเขาเนี่ยก็จะเยอะๆหน่อยนะครับ ตามประสาผู้หญิงผู้หญิง เช่นโทรศัพท์ AirPods ยางมัดผม ปากกา power bank กุญแจรถ กระดาษทิชชู่ กระเป๋าตังค์ อะแดปเตอร์ ลิปสติก และสุดท้ายอันนี้เซอร์ไพรส์เช่สุดๆเลยนะ คือมันใส่ iPad Pro 11 นิ้วที่เพิ่งพกติดตัวเอาไว้ทำงานตลอดได้นะครับ กระเป๋าใบนี้ ว้าวมากๆนะ
สิ่งที่อยากจะเสริมอีกสักนิดนึงนะฮะถ้าใครเนี่ยอยากให้กระเป๋าใบนี้เนี่ยเป็นกระเป๋ากล้องเต็มรูปแบบก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะ ด้วยเจ้านี่ครับ Camera Cube V2 ของทาง Peak Design เองนี่แหละ แต่ต้องเป็นขนาด X Small เท่านั้นนะคะถึงจะใส่เข้าไปในกระเป๋าสลิง 7 ลิตรใบนี้ได้ ใส่ไปแล้วนะฮะกระเป๋าใบนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นกระเป๋ากล้องที่สามารถปกป้องกล้องที่แสนแพงของเราได้ครับอย่างไรก็ดีนะครับเราก็จะเสียช่องเก็บของด้านในกระเป๋าของเราเนี่ยแทบจะทั้งหมดเลยนะเพราะคิ้วที่ใส่เข้าไปนะครับมันก็จะไปทับกับช่องเก็บของด้านในของเราเนี่ยหมดเลยครับดังนั้นนะครับส่วนตัวเนี่ยเชษมองว่าเชษเนี่ยจะไม่ใช้ตัว Camera Cube ครับเพื่อใช้ประโยชน์พื้นที่ในการเก็บของด้านในเนี่ยให้มากที่สุดนั่นเองส่วนกล้องนะครับก็อาจจะไปหาผ้าคลุมเนี่ยมาคลุมกล้องนะแล้วก็ยัดกล้องเนี่ยเข้าไปในกระเป๋าแบบตรงๆแบบดื้อๆเลยครับแต่เราเนี่ยจะมีพื้นที่เหลือในการใส่ของต่างๆได้อย่างที่2นะครับที่เชษชอบมากเกี่ยวกับกระเป๋าใบนี้เนี่ยก็คือกระเป๋าใบนี้นะครับมันปรับสายง่ายแต่แน่นหนาครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราเนี่ยจะต้องพกของขนาดเล็กแต่มันมีน้ำหนักมากเนี่ยกระเป๋าสลิงที่ใช้สายรัดเนี่ยมันก็จะรูดออกนะครับเราต้องคอยปรับดึงสายเนี่ยให้พอดีตัวบ่อยๆ แล้วมันก็ไม่ค่อยอยู่นะครับเราก็จะต้องดึงปรับดึงปรับไปอยู่อย่างนั้นนี่แหละครับทั้งวันเลยแต่ของ Peak Design เนี่ยเขาเป็นแบบนี้ครับ มันรู้สึกแน่นรูดค่อนข้างยากเลยล่ะถือว่าทาง Peak Design นะครับเขารู้ pain point ของกระเป๋าสลิงและก็แก้ไขมาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากเลยครับ ถึงแม้ว่าต่อไปเนี่ยใช้ไปนานๆแล้วมันรูดง่ายขึ้นมาเราก็ยังสามารถปรับความยาวของสายทั้งสองข้างได้ง่ายๆนะครับคือทาง Peak Design เนี่ยออกแบบที่ปรับสายสะพายมาเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเราอยากจะปรับความยาวสายเนี่ยหรือถ้าสายมันรูดใช่ไหมเราก็ปรับสายให้มันสั้นๆทั้งสองข้างเลยครับจนปลายสายเนี่ยมันไปสุดอยู่ที่ตรงนี้นะครับแบบนี้ แค่นี้เนี่ยสายเนี่ยมันก็จะไม่รูดออกแล้วล่ะครับแล้วเราเนี่ยก็ยังเก็บปลายสายเนี่ยเข้าไปด้านในกระเป๋าได้แบบนี้ด้วยนะทำให้สายเนี่ยมันไม่ห้อยระโยงระยางออกมาครับ สุดท้ายนะฮะถึงแม้ว่าสายเนี่ยมันจะยาวหรือมันจะสั้นนะฮะกระเป๋าใบนี้เนี่ยมันก็ยังดูเท่สวยและก็เก๋ได้เหมือนเดิมเลยนะอย่างที่3นะครับกระเป๋าใบนี้มันมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Weatherproof นะครับคือกระเป๋าใบนี้นะครับมีการเคลือบ PU coating หรือ Polyurethane นะครับหรือง่ายๆก็คือยางชนิดหนึ่งนั่นเอง ทำให้สามารถป้องกันละอองน้ำฝุ่นคราบเปื้อนต่างๆได้ดี แต่มันก็ยังไม่ถึงกับ waterproof หรือกันน้ำได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ควรจะสะพายกระเป๋าใบนี้เนี่ยไปลุยฝนข้างนอกนะ ข้างในเนี่ยอาจจะเปียกได้นะครับ แต่แค่นี้เนี่ยเราก็อุ่นใจได้ระดับหนึ่งนะ เวลาเราเจอเหตุการณ์ที่มันไม่คาดคิดขึ้นมาครับ อย่างที่4นะครับที่เช่ชอบเกี่ยวกับกระเป๋าใบนี้ แล้วก็ทาง Peak Design เนี่ยมีการแก้pain point หนึ่งของกระเป๋าสลิงมาได้เป็นอย่างดี ก็คือว่า เขามีตัว stabilizer strap หรือว่าสายพยุงเนี่ยมาให้ด้วยนะ นี่นะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็นอีกหนึ่ง pain point ของกระเป๋าสลิงข้างที่ทาง Peak Design เนี่ยเขาออกแบบแก้ไขมาได้ดีมากเลยครับ คือกระเป๋าสลิงทั่วๆไปนะฮะ ถ้าเราใส่ของที่มีน้ำหนักไม่ต้องคิดมากนะครับ ถ้าเราใส่กล้องสักตัวเนี่ยแหละ เวลาเดินเนี่ยกระเป๋ามันก็จะแกว่งไปแกว่งมาตามน้ำหนักของกล้องหรือของข้างในนะทำให้เราเนี่ยเดินไม่ค่อยถนัดครับ เขาก็เลยมีสายพยุงช่วยรัดกระเป๋าเนี่ยไม่ให้แกว่งไปมา หรือในบางครั้งเนี่ยเราสะพายสลิงไปเที่ยวนะ เราจะต้องเดินขึ้นเขาที่มันต้องใช้แรงในการเดินแกว่งตัวเนี่ย หรือบางจังหวะเนี่ยเราจะต้องวิ่งหนีโจร ล้อเล่นนะครับ หรือแม้แต่เราจะสะพายกระเป๋าเนี่ยไปปั่นจักรยานเที่ยวก็ตามทีนะครับ ต้องบอกเลยว่าใบนี้เนี่ยสบาย แน่น ไม่ขยับ นี่เชชอบมากเลยครับ อย่างที่ 5 ครับ สุดท้ายแล้วนะ ไม่พูดไม่ได้อีกเช่นกันนะครับ ก็คือความคงทนของกระเป๋าใบนี้ครับ กระเป๋าใบนี้เนี่ยด้านนอกนะครับทำมาจากผ้า Terra Shell 210D ทอแบบ Ripstop Terra Shell นะครับน่าจะเป็นชื่อลิขสิทธิ์เทคโนโลยีของการทำเส้นเนื้อผ้าของทาง Peak Design เขานะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยเช่ไม่ได้ไปค้นมาให้นะครับว่าเขาทำอะไรบ้างกับเส้นใยของผ้าของเขานะแต่สิ่งที่มันสำคัญกว่าก็คือคำว่า 210D ครับ มันคือน้ำหนักหรือความหนาของเนื้อผ้านะ ยิ่งเลขสูงเนี่ยมันก็จะยิ่งดี ยิ่งทนทาน ผ้ายิ่งหนา ซึ่ง 210D เนี่ยต้องบอกว่าเอาจริงๆนะครับก็ไม่ได้เป็นผ้าที่หนามาก อยู่ในโซนของผ้าที่เป็น lightweight ซะด้วยซ้ำครับ ที่ทาง Peak Design นะครับไม่ใช้ผ้าที่หนากว่านี้ เช่นเดาว่าอาจจะเป็นเรื่องของน้ำหนักครับ เขาคงไม่อยากให้กระเป๋าใบนี้เนี่ยมันหนักจนมากเกินไป มันจะไม่คล่องตัว แต่ถึงยังไงก็ตามนะฮะแค่นี้เนี่ยมันก็เพียงพอต่อการใช้งานแบบลุยๆ outdoor แล้วล่ะครับ นี่เทียบเท่าผ้าด้านนอกของกระเป๋า backpack ใหญ่ๆแล้วนะครับเนี่ยส่วนอื่นๆนะครับของกระเป๋าเนี่ยที่มันมักจะเสียก่อนเพื่อนก็คือซิปนั่นเอง แต่กระเป๋าใบนี้เนี่ยต้องบอกว่าหายห่วงทาง Peak Design เนี่ยเขาบอกว่าซิปของกระเป๋าใบนี้นะครับทำมาจากวัสดุ UHMWPE โหย ไม่ต้องบอกนะฮะชื่อมันยาวมากแล้วก็ยากมาก ทางแบรนด์เขาโฆษณาว่าซิปเนี่ยเขาทนทานนะครับใช้ได้นานถึง 10 ปีไม่ขาดเลยนะซิปไม่หายแน่นอนด้วยนะฮะจริงไม่จริงไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันอีก 10 ปีข้างหน้าครับ <laughs> แล้วก็ตรงสายรัดด้านล่างของกระเป๋านะครับ เขาทำมาจากไนล่อนเสริมใยแก้วเข้าไปด้วยนะ ดังนั้นเราจะรัดของอะไรเนี่ยก็มั่นใจได้นะครับ ว่าเชือกอันนี้เนี่ยมันจะไม่ขาดแน่นอนฮะ เรียกได้ว่าคุณภาพเนี่ยจัดมาเต็มทุกๆ ชิ้นส่วนของกระเป๋าใบนี้เลย
ก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายนะครับก็คือ ความรู้สึกของเชษหลังจากได้ใช้กระเป๋าใบนี้จริงๆครับ ความรู้สึกแรกเลยนะ เชษจะไม่ขอใช้คำว่ากระเป๋าใบนี้มันแพงแล้วกันนะ เพราะว่าถ้าเราไปดูกระเป๋า segment นี้นะครับ ในแบรนด์ top ๆอื่นๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยมันก็จะอยู่ใน range เดียวกันทั้งหมดเลยนะ เอาเป็นว่าถ้าถามว่าถ้าเป็นเชษเชษจะยอมควักเงินที่หามาได้อย่างยากลำบากเนี่ยซื้อกระเป๋าใบนี้หรือเปล่านะครับ คำตอบก็คือก็ยังซื้อนะ คือราคาเต็มของกระเป๋าใบนี้เนี่ยอยู่ที่ 4,390 บาท ถ้าไม่ผิดพลาดนะ ตอนนี้เนี่ยที่ทางหน้า website Official ของ Intrendmall ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของ Peak Design เนี่ยเขาก็กำลังลดอยู่นะครับ สุดท้ายนะครับเราก็จะได้ราคาที่มันสมเหตุสมผลกับคุณภาพ ความทนทาน การใช้งานที่หลากหลาย คล่องตัว จะเหน็บ จะปรับ จะคาด จะใส่กล้อง ใส่ของอะไรก็ได้ แล้วก็ที่ใช้งานจริงมาเนี่ยต้องบอกว่ากระเป๋าใบนี้นะครับมันตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคนในยุคนี้ ที่ใช้ชีวิตกันแบบ active กันตลอดเวลา แต่ก็มีความยืดหยุ่นทั้งในเรื่องของการทำงานและก็การท่องเที่ยวมากเลยนะครับ
และก็ถึงคำถามสำคัญสุดท้ายนะครับที่ว่ากระเป๋าใบนี้เหมาะกับใครที่สุดนะ ก็สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบกิจกรรมสาย outdoor และกำลังมองหากระเป๋าดีๆ เอาไว้ใส่ของพกติดตัวสักใบ ที่มีฟีเจอร์การใช้งานมาให้เรียกได้ว่าแบบจัดเต็มจะใส่ของไปเดินเที่ยว ไปเดิน trek แบบจริงจัง หรือแค่ใส่ไปเดินเล่นในเมืองก็สวย เท่ หรือแม้แต่จะใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปแล้วก็ต้องบอกนะครับว่ากระเป๋าใบนี้เหมาะที่สุดแล้ว แล้วเชษนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ตามหากระเป๋าแบบนี้เนี่ยที่ใช้งานได้กว้างและก็ครอบคลุมนะครับมานานมากแล้วล่ะ สุดท้ายนะฮะเชษก็มาจบที่กระเป๋าใบนี้ครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมกันมาจนถึงตรงนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย